เย้จัดของเสร็จแล้วนะครับ ก็สวัสดียามค่ำคืนนะฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะออกเดินทางกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนก็ไปรถทริปขับรถเที่ยวแล้วก็กางเต็นท์กันนะครับ กับ เจ้าคันนี้เลยนะฮะ Tank สามร้อยของเราเองนะทุกคนก็พาไป wrap สีมาใหม่แล้วก็ไปติดเต็นท์หลังคาไปติด awning มาเนาะก็ย้ายมาจากกระบะเรนเจอร์คันเก่านั่นเองนะครับ ก็พรุ่งนี้เนี่ยเรามีแผนว่าจะไป ขับรถจากสงขลาไปจังหวัดสระบุรีเนาะไปงานแคมปิ้งนะทุกคนเป็นงาน แคมปิ้ง market นะครับ ซึ่งมีอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ยูทูบเบอร์สายกางเต็นท์เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งเราก็เออติดตามอยู่หลายช่องมากๆในนั้นเนาะเขาก็จะมารวมตัวกันแล้วก็เป็นงานเหมือน meeting เล็กๆนะเออจากที่จากที่ดูมานะก็เออเราก็เลยจะไปร่วมแจมเขาด้วยนะครับ แล้วก็พาน้องคันนี้ไปฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เพราะว่าทริปนี้เนี่ยเป็นทริปแรกของเจ้าคันนี้ด้วยนะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย เดี๋ยวไว้ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีเนาะพรุ่งนี้เลยกัน let's go เดี๋ยวพาคันนี้ไปลุยเลยเย้ เย้ Good morning ฮะทุกคน สวัสดีเช้าวันที่หนึ่งของการเดินทางนะครับ เดี๋ยวเราก็ นะ ตามสูตรนะฮะ ไปหากาแฟกินกันก่อนนะครับ ออกจากบ้าน ตอนนี้ก็ เก้าโมงนะ เออ วันนี้เนี่ย ไม่รู้ถึงไหนเหมือนกันนะครับ ก็ขับขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ น่าจะเป็นสุราษฎร์ไม่ก็ชุมพร เดี๋ยวค่อยหาที่จอดนอนกันนะ ได้แล้ว เติมพลังก่อนออกเดินทาง ไปเลยครับพี่ ก็เดี๋ยวขับขึ้นไปเรื่อยๆ น่าจะไม่ถึงหรอกวันนี้ <laughs> ไว้เอาไว้เอา เอาเก้าห้าเต็มถังครับผม
เก้าห้าเต็มถังเก้าห้าเต็มถังนะคะ
ครับ จ้า ขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ พัทลุงแล้วนะ ก็ถังแรกกันน้ำมันหมดพอดีเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเต็มถังเท่าไหร่ แล้วก็เออขับไปถึงไหน ขับได้กี่โลนะ นี่ก็เป็นทริปแรกของคันนี้ด้วย โอเค เติมน้ำมันเรียบร้อย ถังแรก สองพันเจ็ดร้อย แต่นี้เนี่ยมันบอกได้ขับได้ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลนะ เออเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สองพันเจ็ดร้อย เนี่ย ถึงไหน แล้วก็การขับ on road ธรรมดาเนี่ยใช้น้ำมันเท่าไหร่นะ เออ ก็มาลองดูไปด้วยกันเลย
Yeah, we can walk on water while the boats are leaking. Soon the walls will be caving in anytime now.
ตอนนี้เราก็ถึงสุราษฎร์แล้วนะ ก็เหลืออีกประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะฮะ จะถึงชุมพรเนาะ ก็เล็งที่กางเต็นท์ไว้แล้ว ชื่อว่าสวัสดีผาแดงเนาะ เออ เป็นที่กางเต็นท์ริมทะเล ไม่รู้เป็นไงเหมือนกัน เพิ่งเปิดดูเมื่อกี้แหละ แล้วก็ตอนนี้เรา เปลี่ยนคนขับแล้วฮะ สบายขึ้นเยอะ <laughs> จากที่หลับไปตื่น เดี๋ยวก็ไปเจอกันตอนถึงเลยแล้วกันเนาะ เออ น่าจะ เย็นๆค่ำๆแหละ ชิวๆวันนี้ ตอนนี้เราก็กางทาร์ปเรียบร้อยแล้ว มาถึงแบบพระอาทิตย์กำลังจะตกพอดีเลย แล้วก็เออกางอะไรติดพอดีนะ ที่นี่เนี่ยชื่อว่าสวัสดี ผาแดงนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับจุดชมวิว หาดผาแดงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เออข้างหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีพระอาทิตย์ขึ้นด้วยก็ มาเราลุ้นกันนะ อันนี้ก็เป็น จุดวะจุดแวะคืนแรกแหละนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเอาให้ถึงเลย น่าจะไปให้ถึงแบบเออไร่ภูกามยาวที่เป็น ที่เขาจัดงานแคมปิ้ง market เลยนะครับ วันนี้ จัดแคมป์แบบมินิมอลก่อน เออพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยจัดเต็ม Good morning ฮะ สวัสดีตอนเช้าของทริปครับผม นี่ก็เป็นเช้าวันที่สอง นี่แคมป์ของเรา ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะทุกคน เออ พระอาทิตย์ที่นี่ขึ้นช้ามากนะ <laughs> แต่ว่าขึ้นมาแล้วแบบมีแสงเนี่ยสวยมากเลย ไปเดี๋ยวเราก็เก็บของนะ เออวันนี้อยากจะรีบแบบออกเร็วหน่อย จะได้ไปถึงนู่นไม่ค่ำมากนะครับ
Getting drunk from seven to three. Overindulging flesh like it's free. We're on a fast like a monk is killing time in the
โอเคครับ ก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรากำลังออกเดินทางกันต่อนะครับเฮียไปที่นี่บรรยากาศดีมาก ใครมาชุมพรก็แวะมาได้นะครับ ลุยต่อเชียร์ พร้อมไหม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 
พร้อมค่ะ
<laughs> ตอนนี้นะฮะ เราก็กำลังจะเข้าประจวบแล้ว แล้วก็น้ำมันเหลือเจ็ดสิบโลก็เลยเออเติมน้ำมันเลยดีกว่า อันนี้ก็เป็นถังที่สองแล้วนะก็สรุปว่าเออขับมาจาก พัทลุงมาถึงประจวบเนี่ย เกือบหมดถังหนึ่งพอดีนะฮะ ตอนนี้เป็นถังที่สองและ เราว่าน่าจะถึงกรุงเทพเนี่ยน่าจะใช้ประมาณถังครึ่งถังนิดๆนะเออ ก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทเกือบ สี่พัน ได้นะถ้าจากที่คร่าวๆดูคำนวณดูซึ่งตอนที่ขับไปน่านเนี่ยไปเรนเจอร์ใช่ไหม เรนเจอร์นั้นเป็นเครื่องดีเซลตอนนั้นอะเติมเต็มถังอะเออขับสงขลาถึงกรุงเทพพอดีเลยประมาณ สองพันห้าร้อย ส่วนคันนี้น่าจะน่าจะเพิ่มไปอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากคันนั้นนะฮะ ฮัลโหลครับพี่แม็ก
ฮัลโหลแบงค์ถึงไหนแล้วน้อง
อยู่หน้าทางเข้าแล้วพี่เข้าไปได้เลยไหมเอ่ย
มาเลยครับมาเลยครับพี่ยืนอยู่ตรงถนนเนี่ยเราขับไปเรื่อยๆเลย
ได้เลยครับ
ขับเข้ามาเรื่อยๆเลย
โอเคครับพี่เดี๋ยวเข้าไปครับ
ได้ฮะได้
โอเคนี่เราก็มาอยู่หน้าทางเข้าแล้ว ตอนนี้ก็จะสองทุ่มแล้ว <laughs> พรุ่งนี้จะได้ปักหลักไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่ยาวๆไปเลย นี่ไงกว้างเห็นไหม นี่เจ้าของงานมาต้อนรับเราแล้วเห็นไหมคนขายของขายเต็มเลยโอเคเดี๋ยวเราไป หาพื้นที่ของเรากันก่อนนะทุกคน
หรือใครอยากจะร่วมประมูลของนะครับ เพื่อที่รวมเงินไปทำบุญด้วยกันเนี่ย ก็เอาสินค้ามาให้กับเราทาง แบรนด์รถยนต์แบรนด์ยางรถยนต์นะครับ Westlake นะครับ เป็นแบรนด์หนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะ ซึ่งส่วนตัวผมก็ใช้
ตอนนี้เราก็ กางทุกอย่างเสร็จแล้วนะทุกคนสร้างอาณาจักร เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเอออยู่ในงานนี่แหละไม่ไปไหนแล้วนะครับก็ไปพบปะพี่ๆเพื่อนๆนะอืม วันนี้ก็เดี๋ยวว่าจะไปอาบน้ำแล้ว เสื้อเปียกหมดแล้วอาบน้ำแล้วก็เออมานั่งชิวๆเดี๋ยวไอ้บอสณัฐพัฒน์จะมาด้วยนะทุกคนเออก็น่าจะมานั่งกินอะไรกันกับบอสอีกทีนึง เราบอสมาอยู่ แค่นี้ บ้านของเราสองคืน กับที่นี่นะกิจกรรม Camper Market นะฮะ ยังนี่เรามีเพื่อนมาเพิ่มนะครับ
สวัสดีครับผม
ยังทำเพจอยู่ไหมครับ
หมดช่วงนี้หมดไฟครับ ขอพักก่อนเดี๋ยวค่อย
<laughs> เอ้ย
กลับมาอีกทีหนึ่ง
ขายของหน่อยเร็วเผื่อกลับมา
ฮะ
ขายของหน่อยเผื่อกลับมา
โอ้ ถ้าเพจเก่าก็เจเนรี่นะครับ
เอ้ย
ก็ห้าหมื่น follow
นี่
แต่ก็ไม่ได้ทำมาปีหนึ่งแล้วครับ
เดี๋ยวก็กลับมา
ครับผม
เฮ้ยแต่ว่านี่
ขอบคุณครับ
ของเขาพร้อมแล้วอย่างรวดเร็ว วันนี้เจจะทำอะไรกินใช่ไหม
สวัสดีครับ
ทำอะไรกิน
วันนี้ ผมมีเบอร์เกอร์เนื้อครับไปกินเนื้อไหมนะ
ไหน กิน
อ่าได้เลย
โอเค ตอนแรกเราจะเราจะทำปิ้งย่างแต่ว่าเรา หมดพลังงานนะเออเหมือนมีเพื่อนมาช่วยชีวิต อ่ะกินมื้อดึกกันดีกว่าฮะตอนนี้เพื่อนเจกำลังทำเบอร์เกอร์ให้เรากิน ซึ่งเป็นครั้งแรก ของทุกอย่าง ไม่ว่าจะครั้งแรกของคนทำ
ไอ้เหี้ย
กระทะใช้ครั้งแรก เตาใช้ครั้งแรก มีดและด้านเขียงก็ครั้งแรกเหมือนกัน ทั้งหมดคือครั้งแรกเพราะงั้นเราจะ ไม่คาดหวังแล้วกันเนาะ
เอาใหม่เอาใหม่ยังยัง
ส่วนคนนี้รอไม่ไหวแล้ว มาม่าทำไปก่อนไม่คาดหวังเบอร์เกอร์หน่อย
ได้
<laughs> เดี๋ยวเรากินเบอร์เกอร์เจกันดีกว่า
เฮ้ยไฟมันแรงเกินปะไม่เป็นไรนี่ครั้งแรก ไม่เนื้อไปทีหลังดีกว่า
เนี่ย อ่าโอเคโอเคเราเชื่อฟังเชฟเราจะไม่เถียงเราจะรอกินเท่านั้น
เพราะว่า ไม่เพราะว่าผมดู YouTube มา
โอเค
ใน YouTube เขาเขาทำขนมปังก่อน
เฉียงทำไมมันหันเฉียงกับนั้น
เฮ้ยครั้งแรกเว้ย
เออเออไม่ได้ทำขายไม่เป็นไร
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก เป็นไร first time ไง
เออเออเรากินเรากิน
คนเราต้องมีครั้งแรกเสมอ
ฮัลโหลครับ
คุณ Bank Journey ครับ
ครับ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ข้างในสุดเลยครับ คุณอยู่ตรงไหนนี่เที่ยงคืนแล้วครับ
ไหมคันแดงป้า
คุณนอนยังอ่ะ
ยังผมทำเบอร์เกอร์กินกันอยู่นี่มาเร็ว
ถ่ายอยู่
เที่ยงคืนแล้วนะไปทำอะไรมา
แวะแวะนู่นแวะนี่เจองานวงงานวัดก็แวะไปหมด
มันต้องเข้าเนี่ยจริงๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่แม็กคนหนึ่งก็ได้
เนี่ยเข้านี่เหรอ
เออมันจะเข้ามานี่เราวนไปดู
เข้าได้ปะ
รอนี่รอนี่
โอเค
แต่แต่ที่ยังมีแล้วข้างใน
เ
ฮ้ยจะโดนจอเบเกอร์แล้วเออชนรถพี่เบน นี่อะไร
จะเต็ม
double ไส้กรอกอ่ะ
นี่ครับ มีซอสด้วยครับคุณแบงค์ครับ
เบอร์เกอร์ที่เราตักตำกันมานาน
กินยัง
ยังเดี๋ยวดิ
อร่อยปะ
อืม
ทำไมชีสไม่เยิ้มเลยอ่ะ
ได้กินแล้วเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ที่แป้งแป้งเสียไปสับ
อืมเนื้ออร่อยเนื้ออร่อย
นี่จะไม่ได้แบงค์นี่คือแบบ เบอร์เกอร์คงไม่เกิดนะ
อืม เที่ยงคืนครึ่งแล้วเพิ่งได้กิน เอาไม่กี่โมงนะสี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่ง
สวัสดีตอนเช้าครับตื่นแล้ว กี่โมงแล้วครับ กี่โมงแล้วครับ
ประมาณเจ็ดโมงกว่าครับ
กี่โมง
ใช่เหรอกี่โมงแล้วครับคุณเปิด
เก้าโมงแล้ว
เก้าโมง
ใช่ไหมผมเรียกชื่อถูกใช่ไหม
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วถูกคนแล้วถูกคนแล้ว
อันนี้คนล่าสุดใช่ไหม
คนเดียว
หยอกหยอกหยอก
เออ
ในหัวยังเจ็ดโมงครึ่งอยู่เลย แปดโมงสี่สิบแดดร้อนมาก
อืมเดี๋ยวเราอาบน้ำกันก่อนชงกาแฟกินดีกว่า มันเขาก็เขาตื่นกันเร็วนะ
เฮ้ยเออ
ว่า
มีมีเรื่องหนึ่งที่ผมมาที่เนี่ยแล้วผมแบบตอนผมจัดของอะผมก็แบบเอ๊ะหยิบมาดีไหมนะ
อะไร
ไม่ต้องหยิบหรอกหยิบมาดีไหมชุดทำกาแฟ
สรุปว่า
ก็มาพึ่งใบบุญคุณไง
โอเค เอ็นดีเฟนเดอร์นั้นปะ
อ่า
พี่เขาเปิดร้านกาแฟเดี๋ยวเราไปไปไปถล่มกันเลย โอเคเดี๋ยวดูบรรยากาศยามเช้ากันนะนี่เขาเหมือนคนอื่นเขาก็เออเริ่มเริ่มมาจัดแล้ว คือนอนไปตีสองครึ่งแล้วนะ ตรงนี้ก็เวที เดี๋ยวคืนนี้น่าจะมีคอนเสิร์ต รถเท่ๆทั้งนั้นเลยนี่ คันนี้สุดยอด เดี๋ยวมากินกาแฟร้านพี่เขาดีกว่า ชงกาแฟกันดีกว่านะครับ นี่วันนี้ได้กาแฟที่กินประจำจากที่บ้าน เอ้ย ช่วยที่กินประจำจากที่บ้านที่ร้านโฟโต้กราฟนั่นแหละ ที่เราแวะกันตอนต้นคลิป
คือยังไงอะ
อืม ก็โอเคอยู่ แต่ว่าไม่เหมือนไม่เหมือนที่กินที่ร้าน <laughs> เดี๋ยวไม่ได้อาจจะย้ายทั้งหมดเนี่ย เอาไว้ข้างในเพราะว่า ร้อนตรงนี้ โอเคกินกาแฟก่อน ชิมไหม
ก็ไม่น่าเกลียด
นี่นี่
ดีกว่าซื้อ
ซื้ออยู่ดีไป อ่ะ โอเค หนีความร้อน ย้ายเต็นท์มาอยู่ใต้ต้นไม้เรียบร้อยแล้ว ไม่ไหวว่ะร้อน <laughs> ดูสภาพบอส
คุณ เมฆฝนเมฆฝนป่ะ
อะไรกัน เฮ้ยมากับณัฐพัฒน์นี่นา
เฮ้ยคุณของจริง
เออว่ะไม่เป็นไรดีแล้วดีกว่าร้อน ไม่ไหวร้อนมาก เดี๋ยวว่าจะไปอาบน้ำใหม่
เราย้ายห้องน้ำมาอยู่นี่ไหม
หลังที่เอาไว้ฉี่อะ อะไรข้างบนนะเห็นแล้ว
โอ้โอ้ยโหอะไรวะคุณระวังนะ
เฮ้ย
เขามีแบบอะไรมาผูกไว้อย่างเงี้ยแสดงว่าเขาต้องมีอะไรแน่นอนเออที่เนี่ยมีประวัติ
มาก๊อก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 อ่ะ เอเอเอ ประวัติอีกแล้วเล่ามาเล่ามา
เมื่อสี่ปีที่แล้วอ่ะผมมาแล้วผมเจอหมาตัวหนึ่ง
อ่ะตัวเดียวเองเหรอ
เออ วันนี้มันมีมีลูกหลายตัวเลย
น้อยจัง กันนะ
เรื่องราวมีแค่เนี้ย
ไม่มีสาระอะไรเลย
อุ๊ยภูมิใจ
นี่ มื้อเช้าตอนเที่ยงของเรา ต้มจืด กำลังทำ ไข่เจียว นี่ตอนนี้ก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวว่าจะเดินมา ซื้อกาแฟสักหนึ่งแก้วก่อนจะไปกินข้าวนะ คนเริ่มมาแล้วทุกคน นี่เรามาร้านกาแฟร้านนี้ นี่ Land Coffee Camp โคตรชอบเลยโคตรชอบแลนด์โรเวอร์เลย ว้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ มีลาเต้เย็นไหมครับ ได้เลยครับพี่ อันนี้ครับพี่ โอเค ได้กาแฟแล้ว เดี๋ยวก็เรากินข้าวกันนะ ดีขึ้นเยอะเลยพอได้มาเออกลางในร่มไม้อะไรเงี้ย เมื่อกี้ที่เดิมคือแบบ ร้อนมาก
เบียร์ครับ
พี่เบียร์มาถึงแล้ว ต้อนรับต้อนรับสักหน่อย
ที่คุณอ่ะเพิ่งไปลุยไหนกันมานะ
เหมือนเหมือนเพิ่งแยกกันมาเองฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์กำลัง on อยู่ฝากด้วยครับเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้ขึ้นให้ด้วยนะบอส
ไม่เราต้องช่วยกันตอนนี้เพราะว่ายอดไลค์เรานี่ระยำตำบอลมากสองคน
สวัสดีครับพี่ เอ้ยเราเพิ่งแยกกันเองนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อรถใหม่อ๋อ
เออ
ว่าขนาดนั้นเนี่ย
กันนั้นกันนั้นพี่
สวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่เบียร์
โอ้นี่คุณก็ผิดกันตรงนี้ฮะ
ใช่ใช่พี่อยู่นี่แหละล่มๆ
โอ้พี่สวัสดีพี่
เมื่อกี้เรายังปากดีอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ต้องทักใหม่แล้ว
เออ
เออ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงมากพี่ขอบคุณเยอะนะ ปีหน้ากินดีด้วยอะไรนะขอบคุณมากพี่ขอบคุณพี่นี่มากันเกินคาดไหมเกินคาดไหมเกินคาดคาดไหวชวนไปชวนมาพี่
สวัสดีครับได้เจอกันแล้ว อิดมีเมสจอดตรงไหนอ่ะ อ๋อพี่จับทิมอยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวค่อยไปหา
ได้เลยค่ะ
มาถึงวันนี้เหรอตกลง
มาถึงวันนี้เพิ่งมาถึงไม่ได้ยินเสียงรถหรอเมื่อกี้อีกอีกเอียด
อ่าได้ยินแล้วที่เขาบอกเข้าเอลเลยเข้าเอลเลย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้
มาแคมปิ้งอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
สติ๊กเกอร์ฟรี
มีแฟนแล้วเหรอเนี่ย
จะไปไหนเราจะมีวิธีการแบบ
สติ๊กเกอร์นี่ขายป่ะพี่
เองเลยเหรอวะ
อ่าอินเดีย
เนปาล
อันนี้แกล้งใช่ไหม ก็ประมาณนี้ครับสภาพยังดีอยู่ยางยังหนาอยู่
แผลบิน เฮ้ย
ไม่เช้า
ร้อนไหมอะเนี่ย อุ้ย อุ้ย รถไปพี่รถเลย
อร่อยอร่อยได้เหรอ
นี่ช่องคนตื่นเต้นนะอุ้ยมีหลายช่องมากที่เราตามอยู่แล้วก็เออมาเจอครั้งแรก ช่องนี้เราก็เจอครั้งแรกใช่ไหมพี่
เกิดที่หน้ามั้ย
บรรยากาศในงานวันนี้ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะนะคนมากันเยอะมากพี่ๆน้องๆที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาแต่ว่าก็ไม่เคยพบกันมาก่อนทุกคนเนี่ยต่างรู้จักกันผ่านช่องทางออนไลน์ในรูปแบบของคนที่ชอบทำอะไรเหมือนๆกันชอบกางเต็นท์ชอบแคมปิ้งชอบเดินทาง พอได้มาเจอกันก็เหมือนคนที่รู้จักกันมาก่อนแล้ว วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากนัก ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาไปกับการพบปะพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนเรื่องราวกัน เอาจริงๆ พอคนที่ชอบอะไรเหมือนกันมารวมตัวกันเนี่ย มันเหมือนเราได้แชร์เรื่องราวต่างๆ ให้แก่กัน แล้วก็ได้เติมไฟในการเดินทาง เติมไฟในการถ่ายทำให้เราได้เยอะมากเลยนะ ยังไงก็ยินดีที่ได้พบทุกคนนะครับ หวังว่าจะได้ไปลุยกันในทริปต่อไป แล้วก็คลิปนี้เนี่ยน่าจะจบตรงนี้นะทุกคนขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ ยังไงก็ฝากการเดินทางของช่อง Bank Journey ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในทริปต่อไป คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายเย้